สโลแกนของคุณครูเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated.
วันนี้กันต่อหน้า 54 นะครับผมหนังสือ Upbeat 5 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.5 นะครับผมที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับนะ นั่นก็คืองานนะครับนะ jobs ครับข้อที่หนึ่งก็บอกว่าให้ match the words from compound nouns นะครับ ให้จับคู่คำศัพท์เหล่านี้แล้วกลายเป็น compound noun นะครับ ก็คือเป็นคำนามที่ผสมกันนะครับ ระหว่างคำนามตัวแรกกับคำนามตัวหลังนะครับนะ คือนามผสมนั่นเอง นั่นก็คือคำว่า bus นะครับเขาก็จะคู่ให้แล้วกับข้อ E นะครับก็จะคู่กับคำว่า drivers นะครับ แปลว่าโชเฟอร์ขับรถโดยสารนะครับ ข้อ 2 bank นะครับ ธนาคารนะครับก็จะคู่กับข้อ C นะครับ ก็คือ clerk bank clerk นะครับ แปลว่าสมุหบัญชี หรือว่า แปลว่าพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ก็พอจะได้นะครับนะพนักงานหน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้ธนาคารเขาเรียกว่า teller นะครับนะ แต่ว่าในหนังสือนี้ใช้ว่า bank clerk ก็ได้นะครับนะ ข้อ3นะครับคำว่าเว็บนะครับให้คู่กับข้อ H นะครับก็คือ designer นะครับ web designer ก็คือผู้ออกแบบเว็บไซต์นะครับ ให้นักเรียนเอาพยัญชนะ H มาใส่หลังเลข 3 นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ security นะครับก็จะคู่กับ ข้อ F นะครับ guard นะครับนะ guard security guard ก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ travel นะครับนักเรียนใช้คู่กับข้อ B นะครับ agent นะครับ แปลว่าตัวแทน การเดินทางนะครับนะจำหน่ายตั๋วการเดินทาง ตัวแทนรับผิดชอบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเดินทาง ข้อที่ 6 นะครับ factory นะครับก็ให้ใช้คู่กับข้อ G นะครับ ก็คือ worker นะครับ แปลว่าพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ พนักงานที่ทำงานในโรงงาน ข้อที่ 7 นะครับคำว่าสกีนะครับ ก็ใช้คู่กับ instructor นะครับ ก็คือคุณครูผู้สอนเล่นสกีนะครับ แล้วก็ข้อ 8 นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้คู่กับ ข้อ D นะครับ คือโปรแกรมเมอร์นะครับ ผู้เขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ จบนะครับ ไปข้อที่2ไปข้อ B ครับ ข้อ B ก็บอกว่า choose two jobs from example 1A นะครับ ให้เลือกอาชีพหรือเลือกงานนะครับ 2 งานจาก 8 งานเมื่อกี้ที่แปลไปนะครับ แล้วก็ use the phrase ให้ใช้วลีข้างล่างนี้นะครับผม to make as many true sentence about each job as possible นะครับ ให้แต่งประโยคความเป็นจริงนะครับ เกี่ยวกับอาชีพ 2 อาชีพนั้นเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนะ นั่นก็คือคุณสมบัติของงานนะครับ ขอให้หัวข้อมาว่างานนั้นนะครับ จะต้องเป็นงานเป็นกะนะครับ shift from 9 to 5 นะครับทำงานจาก 3 ทุ่มถึงตี 5 6 days นะครับทำงาน 6 วันนะครับ a week ต่ออาทิตย์ Overtime นะครับทำงาน overtime นะครับ In an office นะครับทำงานในออฟฟิศ In a factory นะครับทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม From home นะครับทำงานที่บ้าน With your hands นะครับทำงานด้วยเป็นงานฝีมือนะครับ Behind a desk ทำงานโดยการนั่งประจำที่โต๊ะนะครับนะ With a computer นะครับทำงานกับคอมพิวเตอร์ Outside นะครับทำงานนอกออฟฟิศ B นะครับคุณสมบัตินะครับเป็น your own boss นะครับเป็นนายของตัวเอง เป็นธุรกิจของตัวเอง self employed นะครับเป็นนายจ้างของตัวเองนะครับนะไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร self employed well paid นะครับนะเงินเดือนดีนะครับ poorly paid นะครับเงินเดือนไม่ดี underpaid นะครับนะคือจะต้อง ได้รับเงินเดือนนะครับนะ overwork นะครับทำงานที่เกินเวลาทำงานที่หนักเกินไปนะครับ overwork successful นะครับประสบความสำเร็จ ส่วนงานนะครับนะงานนั้นเป็นอะไรบ้าง เช่น งาน boring งานน่าเบื่อนะครับ งาน creative งานสร้างสรรค์ งาน stressful นะครับ งานที่มีความกดดัน interesting งานที่น่าสนใจ repetitive นะครับ งานที่ ซับซ้อนนะครับนะสลับซับซ้อน repetitive challenging นะครับ งานที่ท้าทาย satisfying นะครับ งานที่น่าพอใจ หนังสือก็เลยเขียนมาให้สั้นๆว่า I'm not sure, but I think bus driver work shifts. They are rather poorly paid. I guess their job is boring because they ride the same route all day. แปลว่านะครับผมฉันไม่มั่นใจนะครับว่า แต่ ฉันไม่มั่นใจนะครับ แต่ฉันคิดว่านะครับ คนขับรถโดยสารประจำทางนั้นจะต้องทำงานเป็นกะ เขาน่าจะได้เงินเดือนไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะฉันเดาว่างานของเขานั้นคงจะน่าเบื่อ เป็นเพราะว่าเขาจะต้องขับรถไปในสายที่ขับอยู่เป็นประจำประจำนะครับ จนชินนะครับ ทั้งวันเลย หรือประมาณนี้นะครับ Bank clerks work from 9 to 5 days a week. การทำงานในธนาคารนะครับนะ หรือจะแปลว่าสมุห์บัญชี หรือพนักงานหน้าเคาน์เตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ เป็นงานที่จะต้องทำตั้งแต่3 ทุ่ม จนถึง ตี 5ต่อวันนะครับ 9 to 5 เดี๋ยว 9 to 5 ในที่นี้นะครับนะถ้าแปลเป็นสำนวนอีกทีหนึ่งก็น่าจะหมายถึงว่าจะต้องทำงานประจำนะครับนะวันละ 8 ชั่วโมงประมาณนั้นก็ได้นะครับนะคำว่า 9 to 5 ในที่นี้นะครับ They don't usually work shifts นะครับเขาไม่ได้ทำงานเป็นกะนะครับนะ But they can work overtime แต่สามารถไปทำงาน overtime ได้ They work behind a desk นะครับต้องทำงานนั่งโต๊ะทำงานนะครับ and usually work with a computer และมักจะทำงานกับคอมพิวเตอร์ด้วย I think they are quite well paid และฉันก็คิดว่าเขาคงจะได้รับเงินเดือนที่ดี Their work is probably quite stressful แต่งานของเขานะครับ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ต้องกดดันอยู่พอสมควรทีเดียว Because ก็เพราะว่า they must be very careful not to make a mistake โดยเฉพาะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ เขาคงจะระมัดระวังรอบคอบนะครับ เพราะกลัวจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปนะครับนั่นคือ job skills และก็ qualities คือทักษะในการทำงานนะครับ และคุณสมบัติในการทำงาน ข้อที่2นะครับเขาบอกว่า in pairs นักเรียนจับคู่กันนะครับ ให้ use the note to talk about what skills qualities each job require ก็คือให้นักเรียนบันทึกลงไปนะครับว่าทักษะอะไรหรือคุณสมบัติอะไรในแต่ละอาชีพนั้นที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ หรือต้องการนะครับนะ require as in the example นะครับ ตามตัวอย่างต่อไปนี้ เช่นอาชีพคุณครู lawyer ทนายความ librarian นะครับบรรณารักษ์ office worker คนทำงานออฟฟิศ secretary เลขานุการ architect สถาปนิก tour guide นะครับไกด์ทัวร์นะครับไกด์นำเที่ยว songwriter คนประพันธ์บทเพลงนะครับ vet หรือ veterinary นะครับสัตวแพทย์ คุณสมบัติดังกล่าวนะครับ need to have นะครับที่จำเป็นต้องมีเลย เช่น good computer นะครับใช้คอมพิวเตอร์เก่งนะครับนะเก่งในการใช้คอมพิวเตอร์ organizational skill มีทักษะในการจัดการได้ดี A good telephone manner นะครับ มีมารยาทในการรับโทรศัพท์ driving license นะครับ มีใบอนุญาตขับขี่ University degree นะครับ ต้องจบปริญญา เป็นต้นนะครับ ข้อ2 must be good at นะครับจำเป็นที่จะต้องเก่งในด้านไหนบ้าง เช่น foreign language นะครับ พูดภาษาต่างประเทศได้ ICT นะครับนะสื่อสารเทคโนโลยีนะครับ ใช้ได้ Math เก่งในด้านคณิตศาสตร์ Music เก่งด้านดนตรี etc. เป็นต้น หรือ working alone นะครับ ชอบทำงานเงียบๆคนเดียวนะครับ as part of a team หรือเป็นส่วนหนึ่งของทีม หรือ explaining things นะครับสามารถอธิบายนะครับ บางสิ่งบางอย่างได้ดี should be นะครับ ควรที่จะมีเช่น careful นะครับ ความรอบคอบ creative นะครับ ความคิดสร้างสรรค์dedicate นะครับ ก็คือ เป็นคนที่ อุทิศตนนะครับนะเพื่องานนะครับคือทุ่มเทนะครับนะ dedicate ทุ่มเทเพื่องานนะครับนะ hard working นะครับเป็นคนสู้งานนะครับ honest เป็นคนซื่อสัตย์นะครับ patient นะครับเป็นคนอดทน polite เป็นคนสุภาพ แล้วก็ reliable นะครับเป็นคน น่าเชื่อถือนะครับเป็นคน น่าเชื่อถือนะครับ reliable must be interested นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เช่น helping others นะครับชอบช่วยเหลือผู้คน reading นะครับชอบการอ่าน working with children นะครับชอบทำงานกับเด็กๆ animals นะครับชอบทำงานกับสัตว์เป็นต้น ดังนั้นนะมาเขียนเนื้อเรื่องนะครับได้ประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือหนังสือก็เขียนมาให้ว่า A teacher needs to have a university degree and must be good at explaining things. การเป็นคุณครูนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องจบปริญญานะครับผมและก็จะต้องเป็นคนที่สามารถอธิบายอะไรได้เก่งนะครับ They should be dedicated and patient นะครับ พวกเขาควรที่จะอุทิศตนนะครับ และก็มีความอดทน and interested in helping others และก็สนใจในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ นี่คือคุณสมบัติของการเป็นครู และต่อไป A คุยกับ B นะครับนะโดยการนำเอาคุณสมบัติดังที่ได้แปลไปเมื่อกี้มาสรุปเขียนเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นั่นคือ A พูดว่า An architect may need a university degree and must be good at ICT. การเป็นสถาปนิกนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องจบปริญญานะครับ จากมหาวิทยาลัยและจะต้องเป็นคนที่เก่งในinformation นะครับเทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารสารสนเทศนะครับนะ ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี They should be careful and creative นะครับ จะต้องมีความรอบคอบระมัดระวัง และก็มีความคิดสร้างสรรค์ and interested in working with plans นะครับ และก็สนใจในการ วางแผนโครงการโครงงานต่างๆนะครับนะ B ก็เลยพูดว่า A lawyer needs to have a university degree and must be good at explaining things. การเป็นทนายความก็เหมือนกันนะครับนะจะต้องมีปริญญาจากมหาวิทยาลัยนะครับ และก็จะต้องเป็นคนที่ชอบอธิบายนะครับนะสิ่งต่างๆได้อย่างดี They should be hard working and honest นะครับ และจะต้องทำงานหนักพร้อมกันนั้นก็ต้องมีความซื่อสัตย์ and interested in helping others และก็มีความสนใจในการชอบช่วยเหลือผู้อื่น A ก็เลยคุยต่อว่า a tour guide may need to have organizational skills and they must be good at foreign language. การเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับนะจำเป็นจะต้องมีทักษะในการจัดการอะไรต่างๆ ได้ดี และที่สำคัญนะครับ จะต้องเป็นคนที่เก่งในด้านพูดภาษาต่างประเทศได้นะครับนะ They should be polite and sociable. พวกเขานะครับคนต้องเป็นคนที่สุภาพนะครับ และก็เป็นคนชอบเข้าสังคม As they meet lots of people while working. เพราะว่าพวกเขาจะต้องพบปะกับผู้คนเยอะแยะนะครับนะในการทำอาชีพเป็นไกด์ต่อไปนะครับหัวข้อการอ่าน เขาบอกว่า read the description of six personality types ก็คือให้อ่านนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลนะครับ ลักษณะเฉพาะบุคคลของผู้คน 6 คนดังต่อไปนี้ Which type นะครับ อาชีพไหนหรือว่าประเภทไหน are most หรือว่า are least like you คุณตัวนักเรียนเองนั้นนะครับ นักเรียนเป็นชอบแบบไหนมากที่สุดหรือน้อยที่สุดนะครับในอาชีพ 6 อาชีพนี้ Which of the jobs นะครับ และก็งานไหน would you like to do ที่คุณอยากจะทำ Does this match the personality type you think is most like yours? และคุณคิดว่านะครับคุณสมบัตินะครับที่เหมาะกับคุณนั้นควรจะเป็นอาชีพไหนนะครับผมประมาณนี้ เรามาดูอาชีพทั้ง 6 อาชีพนี้กันนะครับ อาชีพแรกก็คือ risk taker นั่นก็คืออาชีพที่เสี่ยงนะครับนะ อาชีพที่เสี่ยงนั่นก็คือคำว่าเสี่ยงในที่นี้คือมีรายได้อาจจะไม่แน่นอนนะครับ หรือเป็นอาชีพที่เสี่ยงตรงๆไปเลยนะครับ อาชีพที่เสี่ยง รายละเอียดก็คือว่าเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ You like to be in charge นะครับ แปลว่าคุณชอบจะต้องตกอยู่ในคุณจะต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแปลว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับนะคำว่าชาร์จในที่นี้แปลว่ารับผิดชอบนะครับนะคุณต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ You focus on a goal and like to reach your target. คุณจะต้องเป็นคนมีเป้าหมายนะครับนะแล้วก็จะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ target group นะครับนะ You see opportunities and take them นะครับ คุณต้องเห็นโอกาสนะครับ และจับฉวยโอกาสนั้นให้ได้ You want to be rich and successful แล้วก็เป็นคนที่ปรารถนาอยากจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จนะครับ คนที่จะทำอาชีพนี้นะครับนะ นั่นก็คืออาชีพเป็น stock broker นะครับ เป็นโบรกเกอร์นะครับนะในการตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เป็น pilot เป็นนักบินนะครับ เป็น business manager นะครับ เป็นผู้จัดการธุรกิจต่างๆ ต่อไปเป็น conventional นะครับ conventional ก็คือ ทำตามแบบจารีตประเพณีนะครับ หรือตามแนวที่ปฏิบัติต่อๆกันมานะครับนะอาชีพเหล่านั้นเช่น คุณสมบัติก็คือต้องคน you like to see things through to the end and you pay attention to details หมายถึงคุณต้องทำอาชีพนี้นะครับ ตลอดชีวิตหรือตลอดอาชีพของคุณเลยนะครับ และจะต้องให้ความสนใจในรายละเอียดด้วย You like your order, routine and structure คุณต้องเป็นคนที่ชอบนะครับนะระเบียบคำสั่งนะครับ งานประจำโครงสร้างต่างๆ อาชีพเหล่านี้ก็คือ secretary นะครับ secretary เลขานุการ cashier นะครับพนักงานเก็บเงินหรือ accountants นะครับ ก็พนักงานบัญชี ต่อไปอาชีพ investigative นะครับ เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน หรือเกี่ยวกับการสอบถาม รายละเอียดต่างๆนะครับ นั่นก็คือ you're very curious and enjoy problem solving นะครับ คุณจะต้องเป็นคนที่ จะต้องสนุกนะครับนะกับการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะครับนะ คำว่าอยากรู้อยากเห็นในที่นี้คือต้อง ชอบสอบถามรายละเอียดนะครับนะคำว่าความหมายอยากรู้อยากเห็นในแง่ดีนะครับนะไม่ใช่ว่าอยากรู้อยากเห็นในแง่ไม่ดีนะครับนะ คำว่า curious You like to know how things work and to test out your idea และคุณก็ต้องรู้นะครับว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปอย่างไรนะครับ และต้องชอบที่จะทดสอบนะครับนะความรู้สึกนึกคิดของคุณ ไม่ใช่ทดสอบนะครับ ชอบที่จะนำความรู้สึกนึกคิดของคุณ ความรู้ของคุณนะครับ มาใช้ประมาณนั้นนะครับ test out your ideas อาชีพเหล่านี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์นะครับ คุณหมอท่าน นายแพทย์นะครับ แล้วก็นักดาราศาสตร์ แล้วก็นักสืบเป็นต้นนะครับนะ ต่อไปอาชีพที่ 4 นะครับผม creative นะครับ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับนะ นั่นก็คือ you're a bit of a dreamer นะครับ คุณต้องเป็นคนที่ช่างฝัน but you can express yourself and you like to find different ways of doing this นะครับ คุณต้องการที่จะทำสิ่งที่แตกต่างอยู่เรื่อยๆนะครับนะ ถึงจะชอบอาชีพประเภทนี้นะครับ เพราะแสดงให้เห็นจะแสดงให้เห็นตัวตนของคุณ เช่นอาชีพเหล่านี้ก็คือ ศิลปินนะครับ นักศิลปะจิตนักศิลปกรรมต่างๆ ช่างภาพนะครับ หรือนักดนตรี ต่อไปอาชีพต่อไป practical ก็ practical นะครับ ก็คือสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงนะครับ เห็นได้จริงนะครับนะ นั่นก็คือ you like to get things done and don't like wasting time คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จนะครับ และไม่ให้เป็นการกระทำที่สูญเวลาเปล่านะครับ แปลว่าอย่างนั้นประมาณนั้น You're good with your hands นะครับ สิ่งนั้นต้องทำมาจากมือของตนเองจากฝีมือของตัวเองล้วนๆนะครับนะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นนะครับ มาช่วย ไม่ได้เป็น งานฝีมือจากผู้อื่นเป็นว่าอย่างนั้นนะครับนะทำมาจากฝีมือของตัวเอง I like to spend the time outdoor นะครับ และต้องชอบไปทำงานกลางแจ้งนะครับ ด้านนอกนะครับนะไม่ใช่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียว เช่น policeman นะครับตำรวจ carpenter นะครับช่างไม้ farmer นะครับชาวสวนชาวไร่ชาวนา electrician นะครับช่างไฟ ช่างไฟฟ้า mechanic นะครับช่างเครื่อง และอาชีพสุดท้ายนะครับก็คือ caring นะครับชอบดูแลผู้คนช่วยเหลือผู้คนนะครับ นั่นก็คือ you like being with people and working as part of a team คุณต้อง อยู่กับผู้คนนะครับนะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานนะครับทำงานประเภทนี้คนเดียวไม่ได้นะครับนะ You're a good listener and like helping people with their problems นะครับคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และก็ชอบช่วยเหลือนะครับ แก้ปัญหาให้กับพวกเขานะครับได้นะครับนะอาชีพเหล่านั้นก็คือ teacher นะครับคุณครู nurse นางพยาบาล social worker นะครับนักสังคมสงเคราะห์เป็นต้นนะครับ ดังนั้นมาตอบคำถามกันได้ประมาณนี้นะครับ โดยสรุปเขียนเป็นประโยชน์เป็นเนื้อเรื่องมาเลยนะครับนะไม่ได้ตอบเป็นข้อข้อ นั่นก็คือ I think caring is most like me as I like being with people. ฉันคิดว่านะครับงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือการดูแลผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุด เพราะว่าฉันชอบอยู่กับผู้คน I'm not at all practical as I'm not good with my hands, so I could never be a carpenter. ฉันไม่ชอบทำงานอะไรที่ ให้ออกมาเป็นผลงานของตัวเองนะครับ ด้วยงานฝีมือของตัวเองนั้นฉันไม่ชอบ เช่น งานเป็นช่างไม้เป็นต้น I like to be a teacher as I like working with children. และอีกอย่างหนึ่งฉันก็ชอบเป็นคุณครูนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะทำงานกับเด็กๆ I think this job match the character of a caring person. และอาชีพสองอาชีพที่ฉันกล่าวมานะครับนะน่าจะเป็นอาชีพที่เหมาะกับบุคลิกนะครับของคนที่ชอบดูแลช่วยเหลือผู้อื่น ประมาณนี้นะครับผมนี่คือการแปลกันสดๆของครูพี่นันนะครับ ไปเรียนต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับวันนี้
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ